ครับ สวัสดีครับ ทดลองก่อนส่งนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นฝาจอรุ่นสมาร์ทโฟนนะครับ เปิดเครื่องครับ กดป้าบนี่นะครับ 4 2 เอี่ยว เปิดครับ 4 2 เอี่ยว กดครับ 5 3 เอี่ยว 5 3 เอี่ยวนะครับ เปิดครับ เอาให้เห็นชัดๆครับ 6 6 เอี่ยวนะครับ 6 6 เอี่ยวนะครับ นี่นะครับ กดป้าบเข้ามานะครับ 6 4 เอี่ยว 11 ครับผม เปิดครับ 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 6 4 เอี่ยว 11 นะครับผม โอเค อันนี้ก็ลองงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะมีปิดสวิตช์ตัวนี้ไปให้นะครับ กันที่เรียกว่ากันไฟมันรั่วออกนะครับ จริงๆไม่ต้องปิดก็ได้ครับ เวลาถ้าเราใช้งานนะใช้สำหรับเวลาเดินทาง แล้วตัวนี้ก็คือที่ชาร์จนะครับ เสียบเข้าไปเอาให้ไฟติดนะ ขยับขยับนี่นะครับ ที่ชาร์จรูเข็มครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เอาให้ไฟติดเสียบไฟบ้านไว้2 ชั่วโมงนะครับ แค่นี้เองทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมจัดส่งครับ โอเคสวัสดีครับอ๋อถ้าท่านอื่นสนใจตัวนี้นะครับ มันคือฝาจอรุ่นสมาร์ทโฟนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ทำเป็นตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่เป็นตัวหรือเก่าๆอะไรที่มีอยู่นะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจโทร 098-984-1961 นะครับ ID Line @jht8808g ใส่แอดด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าวันนี้เลยครับสวัสดีครับ